ใหญ่หรือกลาง การทำอย่างนี้ทางไทยจะเรียกว่า สังเวยเทพ แต่ถ้าเผื่อทางพิธีพราหมณ์ เราถือว่านี่คือการการตั้งยัญยกรรม ยัญยะแปลว่าพอใจแปลว่าเทิดทูนไม่ใช่แปลว่าข้าว ยัญยกรรมคือพิธีการที่เทิดทูน อย่างบวงสรวงคำว่าสวงก็แปลว่าความถวายแด่พระ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นโต๊ะกลางใหญ่นี้ จึงชั้นบนจะเห็นว่าต้องอัญเชิญ พระพุทธเจ้าเสด็จ หรืออัญเชิญพระพุทธเจ้ามาเป็นที่เคารพ สำหรับเราถือ เพราะสิ่งที่เราทำนี่ไม่ใช่พราหมณ์ทั้งหมด เราเรียกว่าพุทธพราหมณ์คือเอาทางพราหมณ์ผสมกับพุทธและขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของไทยเอาผสมกัน พิธีนี้ถ้าเผื่อว่าบางคนเรียกพิธีหลวงคำว่าหลวงไม่ได้แปลถึงข้างใน แต่คำว่าหลวงแปลว่าพิธีการใหญ่ แต่ขอกราบเรียนว่าพิธีการใหญ่นี้เราตั้งสามที่เท่านั้นเพราะไม่มีที่ จริงแล้วตั้งทั้งหมดห้าที่ ถึงจะครบ โต๊ะกลางนี้หรือเครื่องบวงสรวงกลางนี้ต้องตั้งตามพิธียัญยกรรม หลักไสยะว่าอย่างไร ถ้าเป็นของโบราณ ธรรมเนียมนี้มีมาตั้งแต่ตำราสมัยรัชกาลที่สี่ ทรงวางไว้ เพราะฉะนั้นเราจะมีทั้งบายสี บายแปลว่าข้าวสีคือสิริมงคล บายสีนี่ภายในกรวย เดิมจะใส่ข้าวปากหม้อและปัก อย่างที่เห็น นี่คือบายสีโบราณข้างในมีข้าวยอดปักไข่เพราะถือกันว่าโลกกำเนิดมาจากไข่เมื่อไข่แตกเป็นสองซีกส่วนหนึ่งเป็นฟ้าส่วนหนึ่งเป็นดิน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะใส่บายศรีให้ท่านซึ่งจะนำไปบูชาได้ เพราะกลับไปคุณต้องตั้งบายศรีใครเจ้าของบายศรีเนี่ยตั้งจนแห้ง ตั้งไว้หน้าที่พระ และห้ามทิ้งถังขยะ ถ้าจะให้เป็นสิริมงคล เขาจะขุดหลุมฝังภายในบ้านสองข้างประตูตรงที่แน่ใจว่าคุณจะไม่เหยียบฝังสิริมงคลไว้ในบ้าน ห้ามทิ้งถังขยะเด็ดขาดโบราณจะใช้อีกวิธีจำเริญลงน้ำ คือทิ้งลอยตามน้ำไปซึ่งบัดนี้เราไม่ทำ เพราะจะเกิดมลภาวะต่างๆโต๊ะกลางจึงเป็นโต๊ะใหญ่ซึ่งวางพระพุทธรูปองค์กลางที่คุณเห็นนั้นคือว่าตรีมูรติ ตรีแปลว่าสามมูรติแปล appearance แปลว่าร่าง นั่นคือ มหาชิวะ มหานารยัน กับมหาพรหมได้รวมเข้ามาเป็นพระองค์เดียว ถือว่าเป็นภาคใหญ่สุด ของมหาเทพ ซึ่งรวมอยู่เป็นองค์เดียววันนี้เราคงไม่มีเวลาจะ เชิญตระตรีมูรติให้ฟังถือเป็นตระใหญ่ไม่ตั้งพิธีใหญ่บรรเลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะบรรเลงเพียงอัญเชิญมหาศิวะ และมหานารยัน กับมหาพรหมมาให้ฟัง พร้อมจะพระศักติของท่านคือฝ่ายสตรีอิทธิ เดี๋ยวจะได้ยินและได้ยินเพลงประจำพระองค์ แล้วจากนั้นก็จะเป็นเครื่อง ไสยศาสตร์ต่างๆต้องวางกำหนดเพราะว่าขนมก็ดี หัวหมูบายสีเป็ดไก่นี่ต้องวางตามหลักไสยะต้องมี เพราะโบราณเวลาพระอาบรรดาพวกที่พรานเข้าป่า เขาจะบนท่านไว้ พอออกมาจากป่ามักจะที่ทางฝ่ายไทย จะนำหมูมาถวาย วันนี้ท่านทั้งหลายรวมทั้งดิฉัน แอบพูดโกงเทวดา คือหมูก็เหลือแต่หัวมีขาสี่ขามีหางพร้อมถ้าท่านถามมาแล้วตัวหมูก็บอกก็นั่นไง หมูเราตอบเพราะฉะนั้น ก็คือทางขวานั่นคือเสด็จเตี่ยเมื่ออัญเชิญเสด็จเตี่ยแล้วต้องอัญเชิญ รัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นบรมราชชนกมาด้วยเพราะศาลคุณก็มีเวลาพราหมณ์ไปที่ไหนต้องสังเกตทางขวาต้องอัญเชิญพระเจ้าตากสิน เพราะเป็นบิดาของกองทัพเรือเรานับถือพระเจ้าตากสินเมื่ออัญเชิญพระเจ้าตากสินแล้วต้องอัญเชิญสมเด็จพระนเรศวร เพราะเป็นมหาราชคู่กัน ตำแหน่งจึงวางอย่างนี้ที่วางนั้นของอีกนิดเดียวค่ะ คือเราจะวางเครื่องพระสุพรรณภาค คือเครื่องเสวย แบบเจ้า เวลาเสวยวางนี้แต่วางแบบไสยะจะเห็นว่ามีทั้งน้ำลาประหัตมีทั้งจากครบบริบูรณ์ทั้งหมด แล้วก็มีขนมแบบเครื่องสังเวย เพราะฉะนั้นสองโต๊ะที่เป็นกษัตริย์เราจะวางเครื่องพระสุพรรณภาค ซึ่งอธิบายให้ทีวีฟังยาวกว่านี้ถ่ายไปแล้วเมื่อคืน วันนี้ขอให้ท่านเข้าใจว่าของบนโต๊ะทั้งหมดต้องเต็มยศในวันนี้ เพราะ บ้านฉันกองทัพเรือ เพราะฉะนั้นต้องวางถวายเสด็จเตี่ยให้เต็มยศและดิฉันไม่ทราบว่ากองทัพเรือมีราชเจ้าจอมสยามหรือเปล่า เพราะตอนเด็ก มีเสด็จเตี่ยด้วยได้กล่าวถึงกองทัพเรือด้วย ถ้าไม่มีดิฉันเสียใจด้วย หมื่นชุดหมดถ้าไม่เหลือเลยแม้แต่ชุดเดียว แต่ถ้ากองถ้ากองทัพเรือ อยากได้ลองพยายามถามท่านหัวหน้าพรานท่านหัวหน้าพราน เพราะฉะนั้นวันนี้ขออธิบายเท่านี้ได้เห็นว่าการตั้งนี้ตั้งเต็มยศ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านรับสิริมงคลไปเต็มที่ทุกประการเชิญค่ะ